หัวหัวปีเป็นตัวของกล้วยครับ
อืม
มีประโยชน์ต่อเร็ว
อืม
คนที่กรุงเทพเขาแกล้งเด็กขายเด็กที่ไม่กินผักที่ผมกินที่ครับ
อืม
เป็นผักที่ดี
อืม
โตเร็ว
อืม
ที่ผมตัวใหญ่ขนาดนี้เพราะผมกินผักหัวปีครับ
โอ้อันนี้เมนูโปรดของนิกกี้เลยใช่ไหมลูก
ครับ
โอ้เนี่ยนะหัวปีเนี่ยนะ
ปี หัวปีทอด
โอเคไหนดูที่โอ้โหน่าอร่อยมากเลยลูก น่าอร่อยอ่ะ เดี๋ยวพ่อกินด้วยคนนะ
ไม่ได้
เอ้าหวงอีกต่างหากเขาเรียกเมนูอะไรนะลูก
เมนูหัวปีชุบแป้งทอดครับ
ไม่ใช่ชื่อภาษาอังกฤษมันชื่ออะไร
บาย chicken banana
อ๋อ chicken banana นะ
เพราะมันมาจากกล้วยครับมันมาจากต้นกล้วยครับ
โอ้
เวลากล้วยมันออกแล้วมันก็จะมีหัวปีออกทีหลังครับ
โอ้สุดยอดเลย